ช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องของการวิเคราะห์นะครับนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวานนี้ครับ นโยบายต่างๆเนี่ยมีนโยบายใดที่จะต้องจับตามองบ้างและทำได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยมุมมองทางเศรษฐกิจแล้วเห็นด้วยหรือเปล่าวินัยการเงินการคลังที่ตีกรอบในการทำงานของรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินนโยบายหรือไม่พูดคุยในประเด็นนี้ครับกับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองครับตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีสองท่านครับ
ค่ะ อาจารย์คะนโยบายสำคัญตอนนี้น่าจับตามองอะไรบ้างคะหลังที่เมื่อวานนี้มีการเริ่มแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วก็อย่างที่เขาได้แถลงเอาไว้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
นโยบายหรือว่า สั้นนะครับ 3-4 ประการแล้วก็มีนโยบายในเชิงโครงสร้างหรือว่านโยบายระยะกลางระยะยาว
ค่ะ
แต่ว่าต้องจับตามองแล้วก็ฟังดูจากหลายๆฝ่ายนะครับ เราจะเห็นได้ว่า อันแรกที่เขาได้รับการเตือนนะฮะ
ครับ
นะครับ อันแรกก็คือ ระวังเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังที่ผมได้พูดถึง นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ยอมรับเพียงแง่พูดง่ายแง่ของไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
10,000 บาทอย่างเดียวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
จะมีผลกระทบเพราะว่า 10,000 บาทนี่มันใช้เงินถึง 560,000 560,000 คุณลองคิดดูฮะ งบประมาณทั้งหมดเนี่ยตีซะว่างบประมาณเก่า
ครับ
ที่เขาจะปรับเนี่ย 3.35 ล้านล้าน
ครับ
560,000 เนี่ยนะครับ เทียบกับไอ้ตัวงบประมาณประมาณ 700,000 นะครับที่เป็นลักษณะงบประจำได้งบลงทุน มันปาก็ 70-80% แล้วนะครับ นะครับ 70-80% อันนี้นะครับมันก็เรียกว่ามหาศาลแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปใช้งบนี้นะแต่ถามเลยครับว่าคุณจะหาเงินที่ไหนแม้รัฐบาลอาจจะตอบในลักษณะว่าอาจจะมีอะไรครับไอ้ตัวงอกขึ้นมาจากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
GDP โดยขยายสมมติว่าคุณมองโลกในแง่ดีมากๆ GDP ขยายเพิ่มอีก 2% สมมติจาก3เป็น5สมมตินะฮะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้สมมติเพราะว่านี้เป็นการมองโลกในแง่ดี 5% 2% เนี่ยทุกๆ 1% เนี่ยประมาณ 170,000 กับ 300,000 กว่าคุณยังต้องรอเท่าไหร่ 200,000 เอามาจากไหนครับเอามาจากงบนู้นงบนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นที่เขา
ครับ
ตั้งประเด็นดูที่เขาเตือนนะก็คือว่าหนี้สาธารณะเนี่ยเกิน60ไปแล้วไป61 นะครับแล้วก็ไอ้ตัวเท่าที่ผมมาคำนวณดูนะครับไอ้ตัวการขาดดุลงบประมาณเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเพิ่มจาก 3% มาเป็น 4% อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ฟังดูนะครับ อันที่สองนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอันหนึ่งก็คือเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับไอ้20 บาท
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ฟังดูแล้วมันดีเพราะโอ้ย20 บาทแต่สิ่งที่เขาวิเคราะห์วิจารณ์ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับเขาจะที่ว่าวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ของก้าวไกล
ครับ
ออกมาให้มันเชิงโครงสร้างซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ถ้าเรามาคิดมันก็เป็นไป ในลักษณะที่สร้างสรรค์ดีเพราะว่า20 บาทถามจริงๆทำได้เหรอ โอ้มันถูกมากเลย
ค่ะ
นะครับมันถูกอย่างไม่ว่าไม่น่าเชื่อแล้วก็ทุกสายเพราะฉะนั้นดูแล้วมันความเป็นไปได้เนี่ยมันนั่นมาแถมยังไม่ต้องพูดนะฮะยังไม่ทำเลยนะฮะต้องติดต่อคุยหลายเรื่องก็ยังคลาคระซังอยู่เพราะฉะนั้นเอาแค่เรื่องตัวเงินอย่างเดียวนะครับนะในการที่คุณจะทำแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือเรื่อง
ครับ
subsidize นะครับ subsidize ก็คือรัฐบาลต้องอุดหนุนพออุดหนุนปั๊บเนี่ยนะฮะเอาเฉพาะอย่างเดียวนะฮะ
ฮะ
เรื่องอุดหนุนอันนี้แล้วคุณลองคิดดูนะครับไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับไอ้แค่สองตัวนี้รวมกันนะ ฮะถามเลยครับว่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการคลังอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนที่ผมคิดว่าแนวนโยบาย
อืม
ในส่วนกับอีกส่วนหนึ่งที่เขาวิเคราะห์คือว่า มีการพูดไว้นะฮะตอนหาเสียงแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะปรากฏว่าก็ไม่ปรากฏอยู่ใน การร่วมรัฐบาลซึ่งในส่วนนี้ผมก็เห็นใจเพราะว่าตอนหาเสียงเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ
นะครับพอเยอะเหลือเกินเอาก็จริงๆนะฮะมันก็ต้องมาเอาเฉพาะไอทีที่เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวสำคัญ ซึ่งตัวสำคัญนั้นนี่ก็มีสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นเรื่องความเป็นความตายของพรรคซึ่งอย่างไรต้องบรรจุกับตัวสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยพรรคอื่นเขาอาจจะไม่ร่วมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดออกไปแต่นี่ก็ถูกวิเคราะห์วิจารณ์ว่าไอ้ที่เขียนไว้กับไอ้ที่เอามาเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่ตรงกันนะ
ฮะ ครับ
แต่นี่เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ต้องยอมรับว่าการ บัตรมวลนี้ก็เป็นลักษณะของการสร้างสรรค์ดีนะฮะคือออกมาในลักษณะที่ทางฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ทางคนที่เสนอก็ดีเสนอความเห็นจะออกมาส่วนหนึ่งก็เป็นการหาข้อคำตอบแล้วก็หาทางเลือกนะครับซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่า เป็นพัฒนาการที่ดีสำหรับเรื่องของการเมืองไทยในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์ครับมีนโยบายที่น่าจับตามองก็คือดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทและก็พักหนี้เกษตรกรคำถามคือเราจะเอาเงินตรงนี้มาจากไหนครับ
นั่นเลย <laughs> เราลองนึกภาพดูนะฮะเรามันงบประจำจริงๆอะในแง่งบประมาณเนี่ยนะครับเรา
ครับ
ประเทศต่างๆโดยทั่วไปนะฮะ งบประมาณนะครับอย่างเช่น OECD อันนี้เราอาจจะว่าอ้างประเทศนี้เป็นรวย
ครับ อืม
นะครับมันเขาบอก 35% งบลงทุนนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับเหลือ 20% นะครับแล้วก็ข้อ2นะครับอย่างเวียดนามเนี่ย ใกล้ๆบ้านเราอ่ะอย่างงบลงทุนเนี่ยประมาณ 30% ดูตรงนี้แต่นี่งบลงทุนตัวนี้นะครับ 20% ถือว่าน้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวงบประจำเนี่ยนะครับมันดันขึ้นไปเรื่อยๆพอขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะมันขึ้นไปถึงตอนนี้
ค่ะ
76 77% ทีนี้ไอ้ที่นโยบายที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ยมันจะไปเพิ่มที่ตรงไหนเท่าที่ดูแล้วนะครับบางส่วนเป็น one shot อาจารย์ไม่ว่า
ครับ
one shot เนี่ยไอ้ตัวดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
one shot ตัวจบใช่ไหมแต่ในหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ใช่
ค่ะ
one shot มันหมายถึงว่ามันเพิ่มขึ้นทุกปีเพิ่มขึ้นทุกปีเพราะฉะนั้นในแง่นี้คำถามเลยว่าจะเอาเงินจากไหน นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้อาจารย์ไม่กระทั่งไม่แปลกใจเลยฮะว่าแม้กระทั่งในปีนี้
ครับ
อาจจะมีข้อเปลี่ยนถึงจะบอกให้อาจจะต้องปรับกฎหมายนะเพราะว่าอะไรครับนะฮะเพราะว่ามันอาจจะไม่พอตรงไหนกฎหมายมีข้อจำกัดว่า คุณจะใช้เงินก่อนหนี้ในแต่ละปีห้ามเกิน 20% ของอะไรครับของงบประจำนะครับซึ่งฟังข่าวแล้วไอ้โจนะไม่ใช่งบประจำมาถึงงบ
ครับ
ค่างบรายจ่าย
ครับ
ซึ่งในกรณีฟังดูแล้วเห็นว่ารัฐบาลอาจจะให้ต้องปรับตรงนี้อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าอะไรครับเงินจำนวนไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันจะมีข้อสังเกตว่าไอ้ที่เสนอต่อประชาชนเนี่ย หมายถึงทุกพรรคเลยนะฮะเป็นประเภทเรื่องของรายจ่ายทางนั้นไม่ว่าจะพักหนี้ ทางด้านเกษตรกรชะลอหนี้ของอันอื่นนะครับแล้วก็ยังไม่ต้องพูดถึงอีกอันหนึ่งก็คือว่าไปเพิ่มค่าอะไรครับค่าแรงนะครับซึ่งเป็นต้นทุนและก็รายจ่ายแต่ตัวที่เป็นรายรับนะฮะมันค่อนข้างจะน้อยมากยกเว้นว่าคุณบอกว่าเอ๊ะที่กระตุ้นเนี่ยเศรษฐกิจก็ขยายขึ้นมาที่ GDP นะครับ1 หรือ 2% ผมได้ตัวเลขคนละกันนิดหน่อยนะครับ แค่อะไรครับแค่ปีแต่ได้งบประจำเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเป็นประจำพอเป็นประจำตัวนี้นะครับมันนะต่อให้คุณเพิ่มยกเว้นว่าคุณจะมีความสามารถในการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะที่มีการขยายตัวอย่างถาวรเป็น 5% ซึ่งอันนี้ผมบอกได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่10
ครับ
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา 3% ยกเว้นมี2ปีฮะที่ขึ้นมาถึง 6 หรือ 7% เป็นปีที่เกิดพิสดารก็คือสมัยคุณอภิสิทธิ์
ฮะ
ตอนนั้น
ค่ะ
เกิดแฮมเบอร์เกอร์ลงมาติดลบแล้วก็หลังจากนั้น ปีต่อมาได้7สมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็เกิดลดกันแล้วมันทำทรัพย์เนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะมากเลยเพราะฉะนั้นก็มีคำถามว่าในระยะสั้นเนี่ยแรงกระตุ้นจากไอ้พวกนี้ใช้จ่ายทั้งนั้นเลยแต่ไอ้ตัวที่จะมาหาทางลบเนี่ยนะมันต้องใช้เวลาซึ่งมันยากแต่ว่าใช้ได้ก็ใช้เวลาอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของช่องว่างระหว่างรายรับรายจ่ายที่จะเป็นคำถามที่จะเป็นประเด็นปัญหาสำหรับเศรษฐกิจไทย
อืม ครับ
ในเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินการคลังได้เพราะว่าถ้ามีการดำเนินเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับ
อืมครับแต่นายกก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็น่าจะบริหารเงินบริหารงานอะไรได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นอาจารย์
อันนี้ถูกต้องครับที่นายกมาทำอย่างนี้ถูกต้องเพราะว่านายกเนี่ยทำหน้าที่นะครับในการที่จะเรียกว่ามีกุญแจไขเข้าไขออก
ค่ะ
นะครับแล้วอันนี้มาดูเรื่องของกระทรวงการคลังดีแต่ว่าในแง่การเมืองก็ต้องเห็นใจท่านนายกในแง่ว่าเฮ้ยเอาแค่ ครอบครัวเพื่อไทยอย่างเดียวนะครับก็ไม่ใช่ง่ายเพราะว่าแต่ละกระทรวงที่อยู่นั้นก็ต้องการที่จะโชว์ฝีมือต้องการได้คะแนนเสียงนะครับก็ยากอยู่แล้วและ11พรรคเนี่ยฮะ จะทำให้เกิดเรียกว่าปณีประนอมและภายใต้ข้อจำกัดของกระทรวงงบประมาณได้อย่างไรเหมือนกับเราบริหาร
ครับ
ครอบครัวมีลูกหลายคนอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ใช่อยู่ดีๆลูกคนจะโอเคนะต่างคนว่าทำไมให้ลูกคนนั้นลูกคนนี้ในการเมืองมันยิ่งกว่าลูกอีกเพราะฉะนั้นในกรณีก็คงจะต้องบริหารทำยังไงฮะที่ให้เกิดความพอดีภายใต้ไอ้ตัวเสถียรภาพเพราะรัฐบาลตอนประกาศอยู่มีอยู่ชัดเลยนะครับเน้นเรื่องอะไรครับเรื่องของเสถียรภาพในการเงินการคลัง
ครับ
แต่ตัวรายละเอียดกับไอ้ตัวนโยบายที่ออกมามันค่อนข้างจะเห็นภาพมาทางด้านรายจ่ายแต่ด้านรายรับจะเป็นนามธรรมนะครับยังไม่เคยเด่นชัดมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ในการอภิปรายเนี่ยเป็นข้อเตือนที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับรัฐบาลครับ
ฮะ อืมครับประเด็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน
ค่ะ
ตรงนี้อาจารย์ว่าจะทำได้เลยไหมฮะ ที่จะลด
อันนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ นะครับเพราะว่าอย่างที่รัฐบาลที่ทำอยู่จนถึงวันนี้เรื่องลดหย่อนค่าแก๊สเรื่องอะไรพวกนี้ยังทำได้อันนี้ทำได้นะครับเพียงแต่มันมีประเด็นว่านะครับในการที่จะลดหย่อนค่าพวกนี้นะฮะโดยปกติในประเทศต่างๆนะมันก็มีแบบนี้ตอนช่วงปีก่อนเนี่ยมันก็จะให้ทั่วกันไปหมดเลยนะครับอย่างในยุโรปอันนี้ก็ให้แม้กระทั่งที่เขามีการแจกกันก็มีนะแต่พอมาถึงหลังจากวิกฤตโควิดผ่านไปเนี่ยอันนี้ก็จะจบลงนะครับจบลงก็จะเหลืออะไรครับเหลือในแง่ว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ
อาจจะต้องช่วยเหลือบางกลุ่มโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะเรียกว่าลดค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมก็คิดว่าคงจะต้องมีการดูถึงความเขาเรียกว่าอะไรครับกลุ่มเป้าหมายคือไม่ใช่ออกมาเป็นลักษณะที่เรียกว่าทั่วไปทั้งหมดแต่ว่าคงจะต้องเห็นใจเพราะว่าค่าแก๊สกับน้ำมันตอนนี้เคยจะอยู่ในโน้มที่จะสูงขึ้นเพราะในกรณีก็คงจะมีความจำเป็นนะฮะในการที่จะให้ความช่วยเหลือแต่ช่วยเหลือในกลุ่มเป้าหมายที่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือครับข้อ2อย่างที่ทางด้านของอะไรครับที่การอภิปรายกันนี้ดีคือต้อง ซึ่งรัฐบาลก็ทำอยู่แต่ว่าจะทำได้จริงต้องปรับเรื่องของโครงสร้างเรื่องพลังงานครับ เรื่องนี้สำคัญมากเพื่อที่จะให้พลังงานเราเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าลดต้นทุนลงกับอันที่สองความเป็นอิสระทางด้านของพลังงานเพราะว่าทุกวันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าพลังงานถูกใช้เป็นอาวุธได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสองประเด็นนะฮะที่
ค่ะ
เกิดขึ้นมันอันนี้ลดเนี่ยโอเคครับแต่ว่าควรจะมันเกี่ยวข้องกับงบประมาณด้วยควรจะเจาะจงกลุ่มเป้าหมายที่สมควรจะได้รับการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นก็จะไปเพิ่มอะไรครับไปเพิ่มไอ้ตัวที่เป็นตัวงบประมาณซึ่งมันมีหลายๆอย่างที่ได้พูดถึงกับอันที่สองไม่ใช่แก้ระยะสั้นเพราะว่าการลดเนี่ยเป็นเรื่องของระยะสั้นแต่ต้องแก้ในระยะยาวในเรื่องของอุตสาหกรรมทางพลังงานที่เกี่ยวข้องกับหลายๆตัวและวันนี้พลังงานไม่ใช่แค่นี้มันก้าวข้ามไปสู่พลังงานเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ
ทดแทนซึ่งอันนี้ก็ต้องกับตัวงบประมาณเรื่องของการต่อสู้เพราะว่าต้องเกี่ยวข้องกับการแข่งขันเพราะว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็ต้องมีการปรับโครงสร้างอันนี้ก็เป็นอีกส่วนที่สองที่เป็นการบ้านของรัฐบาลคือไม่ใช่แค่เรื่องของบริหารเรื่องของในตัวช่วยเหลือแต่ต้องปรับปรุงนะครับเขาเรียกว่าอะไรครับทางด้านนโยบายพลังงานทั้งระบบแล้วก็ต้องเป็นการปรับปรุงแบบ
ฮะ
proactive proactive ก็คือไม่เคยเกิดมาก่อนเลยนะครับเป็นการรองรับไอ้เรื่องของพัฒนาการของพลังงานสองเรื่องเรื่องหนึ่งจะต้องลดในตัวพลังงานที่มันมีปัญหาเพราะจะเกิดการกีดกันทางการค้านะครับอย่างในยุโรปนะก็จะมีไอ้ตัวกฎหมายออกมาเขาเรียก CCAM นะครับ เขาเรียกว่าอะไรฮะ CBAM นะครับ Carbon Border Adjustment Mechanism คุณมีการปล่อยสารเรือนกระจกออกมาเกินที่เขากำหนดถูกเล่นงานด้วยไอ้ตัวที่เขาเรียกว่า ตัว CBAM กับอันที่สองก็คือพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งอันนี้ต้องใช้ ความสามารถทางด้านของเทคโนโลยีที่สูงเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปนำเข้าขึ้นมาอีกแล้วก็มีเปลี่ยนวิถีชีวิตของอะไรต่างซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งฮะที่เป็นการบ้านของรัฐบาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนโยบายทางด้านพลังงานครับ
ค่ะอาจารย์มองปัญหาอุปสรรคใหญ่ๆของรัฐบาลนี้ น่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างอะคะ
การบริหารเรื่องของเสถียรภาพทางการคลัง
ค่ะ
ครับ
ครับถ้าดูจากอันนี้แล้วผมคิดว่าตัวที่เป็นปัญหาหลักๆจริงๆเพราะว่ารัฐบาลสัญญาแล้วก็ได้คะแนนเสียงออกมาดีนะครับพอออกมาดีปั๊บทุกคนก็ออกมาในลักษณะโอ้ยดีใจนะฮะแต่ว่าประชาชนอย่าลืมนะเขาก็ ต้องการที่จะแก้ปัญหาตัวเองทีนี้การแก้ไขปัญหาตัวเองเนี่ยนะครับมันมีสองส่วนหนึ่งแก้ได้แต่ขณะเดียวกันสร้างปัญหาให้กับตัวเองในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำคือช่วยเขาแก้ไขปัญหาตัวเองในปัจจุบันและแก้ไขในอนาคตแต่ไอ้สิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เป็นการช่วยเขาแก้ไขปัญหาในการบรรเทาปัญหาถึงไม่จะแก้ไขบรรเทาชั่วคราวแต่อาจสร้างปัญหาในอนาคตสำหรับเขาเพราะอนาคตสำหรับเขาคืออะไรสิ่งที่เขาเรียกร้องเราได้และได้แต่ได้จริงพอสร้างปัญหาเรื่องหนี้แบบในอาร์เจนตินาแบบในละตินอเมริกาพอสร้างหนี้สูงปรากฏว่า
ค่ะ
GDP หดหายเรียบเงินเฟ้อขึ้นมาปั๊บเงินคงคลังเกลี้ยงแล้วก็ดุลอะไรนะครับพอเงินเฟ้อมันสูงขึ้นไอ้ตัวเงินสำรองเกลี้ยงในกรณีนี้เกิดปัญหา GDP นะครับติดลบเงินเฟ้อบางแห่งนะครับไอ้ที่ร้ายๆเนี่ยเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะเวเนซุเอลานะครับอย่างเงินเฟ้อเราเนี่ยประมาณตั้ง 1% แล้วขึ้นไปถึงล้านเปอร์เซ็นต์คุณลองคิดดูสิ
ค่ะ
นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับล้มลุกคลุกคลานมาตลอด100 ปีเต็มๆขนาดนี้ยังไม่ฟื้นตัวเลยครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเครื่องเตือนใจว่าการบริหารเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ในเมืองไทยปัญหาเรื่องเสถียรภาพการคลังเนี่ยยังไม่ขึ้นน่าจะพูดถึงแต่ตอนนี้มันเริ่มปิดน้ำแล้วครับนะครับหนี้สาธารณะก็ขึ้นมาเกิน60แล้วไปที่61นะครับแล้วก็เรื่องของอะไรครับการขาดดุลตัวงบประมาณ3ตอนนี้ก็ลดลงไปที่4เรื่องของจำนวนงบประมาณซึ่งเป็นรายรับเนี่ยน้อยลงแถมยังมีเรื่องของอะไรครับรายจ่ายที่จะเพิ่มขึ้นประจำเพราะเนื่องจากคนแก่มากขึ้นนะครับอย่างในตัวเลขรัฐบาลบอกว่าคนแก่อายุ60เนี่ยประมาณ
ค่ะ
11% 11 ล้านคน นะครับแต่ตัวเลขที่ผมมีอยู่มันจริงๆมันก็อยู่ที่11หรือ12ล้านคนนะครับ
ค่ะ
จะเอาใกล้ๆเคียงกันกันแล้วกันแต่ว่ามันเพิ่มขึ้นอีกประมาณ10กว่าปีเนี่ย20กว่าเปอร์เซ็นต์21ล้านคนเพราะฉะนั้นรายจ่ายประเภทอย่างนี้นะฮะมันเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องบริหารภายใต้เขาเรียกว่าโลกที่มันเป็น dynamic เพราะฉะนั้นที่ทำอยู่ไม่ใช่แค่ปีนี้นะเพราะรายจ่ายนะฮะยังให้ตัวไอ้
อือฮึ
wallet อาจจะจบในปีแต่หลายเรื่องมันเพิ่มขึ้นทุกปีอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะต้องคำนึงถึงครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ ครับชัดเจนครับเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะครับที่อาจารย์ได้ฉายภาพให้เห็นครับวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านอาจารย์มากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ครับสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะครับ